สวัสดีครับวันนี้ระยองวิทยุสื่อสารจะมารีวิววิทยุ ICOM IC-M37 Marine Band นะครับเป็นวิทยุเรือ รุ่นนี้นะครับมีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างไรบ้างรูปทรงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ICOM IC-M37 VHF Marine Transceiver นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอคู่มือก่อนเลยนะครับ แล้วก็มี วิธีดูของแท้ของเทียมหรือของปลอมนะครับจะมีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เปิดมานะครับด้านในกล่อง ก็จะเจออย่างแรกเลยนะฮะตัวเครื่องนี่ครับ ตัวเครื่อง อยู่ในห่ออย่างดีนะครับ นี่ครับ ICOM IC-M37 หลังจากนั้นครับจะมี คลิปหลัง สำหรับหนีบเอวนะครับคลิปหลัง แท่นชาร์จฮะ มีสายคล้องมือให้นะครับ สายคล้องมือ อันนี้มีเสาอากาศยาง นะครับเสายางหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะฮะหัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ นี่ฮะ อุปกรณ์เราทุกชิ้นจะมีสติ๊กเกอร์ GSR นี่นะครับ Yisimon Radio ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายประจำประเทศไทยของ ICOM นะฮะ เป็นของแท้แน่นอน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้ ลิเธียมไอออนขนาด 2,350 มิลลิแอมป์นะฮะ หนึ่งก้อนครับ โอเคหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ สำหรับ ICOM IC-M37 ด้านหลังครับเปิดที่ใส่แบตเตอรี่ออกมา แล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่แบตเตอรี่นะฮะผมให้ดูก่อนที่ผมบอกว่าวิธีดูของแท้ของเทียมเมื่อสักครู่นะฮะจะมีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรม ด้านบนนี้จะเป็น GSR นะครับเขียวๆเนี่ย ย่อมาจาก Yisimon Radio ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ด้านล่างครับมีโฮโลแกรมที่เขียนว่า ICOM นะครับ ตัวนี้แล้วก็ด้านบนมีสติ๊กเกอร์กสทช.นะฮะ NBTC ID เลขลงท้ายด้วย 0022 นะครับ เนี่ยฮะด้านหลังจะเขียนว่า IP57 1 เมตร 30 นาทีนะครับก็คือ ตกน้ำได้ 1 เมตรลึก 1 เมตรนะฮะนาน 30 นาที แต่ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีกว่านั้นครับคือเวลาตกน้ำแล้วเนี่ยฮะเครื่องจะลอยน้ำนะครับ เครื่องจะไม่จม ซึ่งตอบโจทย์มากครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นที่ว่ากันน้ำแต่ถ้าตกน้ำแล้วจมน้ำในทะเลหรือในมหาสมุทรเนี่ยหาไม่เจอก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ นอกจากจะลอยแล้วนะครับเวลาถ้าเครื่องตกน้ำแล้วจะมีไฟแฟลชนะครับกระพริบให้ดูด้วยนะครับว่าตำแหน่งที่ตกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะประกอบตัว เสาอากาศให้ดูนะครับ ลองเปิดเครื่องดู ด้านหลังก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นตัวล็อกฝาแบตเตอรี่นะฮะเราต้องล็อกด้วยนะครับ ขันมาที่ตำแหน่งล็อกโอเคฮะเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานได้เลยฮะ ICOM IC-M37 Marine Band นะครับเดี๋ยวลองเปิดดู ปึ๊บ เรียบร้อย standby ที่ช่อง 16 นะครับซึ่งเป็นช่อง standby ของวิทยุ Marine Band อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมตั้ง squelch นะฮะ squelch ตอนนี้ตั้งไว้ที่0ก็จะดังตลอดเวลาครับตั้งไว้ที่3 volume นะครับ ตั้งไว้สักระดับ6โอเคฮะ ตัวนี้ก็จะมีการสแกนได้ด้วยนะครับ นะฮะเข้าโหมดสแกน อันนี้มีสัญญาณรบกวนนิดนึงฮะเลยสแกนไม่ไป นี่ครับอยู่ที่ Channel 16 ประมาณนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสนิดนึง ขออนุญาตทดสอบ1 2 3 4 5เสียงก็ชัดเจนดีนะฮะเดี๋ยวลองเร่งขึ้นไปนิดนึง โอเค ขออนุญาตทดสอบครับ1 2 3 4 5เสียงดังฟังชัดครับ เนี่ยฮะ ICOM IC-M37 สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิววิทยุเรือนะครับ ICOM IC-M37 Marine Band ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับจากระยองวิทยุสื่อสารสวัสดีครับ